แรกเนี่ยชาวบ้านบอกมันจะมีเยอะมากยี่สิบสามสิบตัว
สิบสามตัวที่ที่มีชีวิตอยู่นะ
แต่ว่าพอเจ้าหน้าที่เข้าไปนับ เห็นบอกน่าจะประมาณสักสิบกว่าตัว อุ้แต่สีสวยมากเลยนะ
นี่ สีสวยเป็นแมวนอก
และสภาพคือมันอิดโรยมากคุณผู้ชมฮะ แต่สีสวยมากเลยนะ
สีสวยเป็นแมวนอก
และสภาพคือมันอิดโรยมากคุณผู้ชมฮะ
ในปัจจุบันนะคะที่วัดเทพลีลาตรงย่านรามคำแหงเนี่ยก็มีแมวจรจัดที่ถูกทิ้งเป็นจำนวนมากค่ะ ยังไม่มีคนเข้าไปดูแล แมวแต่ละตัวเนี่ยก็ไม่มีอาหารขาดแคลนอาหารค่ะ แล้วก็สุขภาพอนามัยการเป็นอยู่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ
พวกเราก็เลยเปิดบูธนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อรับบริจาคแล้วพวกเราเนี่ยจะนำเงินที่ได้จากการบริจาคทั้งหมดเนี่ยไปบริจาคให้วัดต่อเพื่อให้ช่วยดูแลน้องแมวค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะบูธเรายังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันก็คือมีกิจกรรมทายพันธุ์แมวนั่นเอง แล้วก็ใครที่ทายถูกนะคะ ก็จะได้ปากกาเมียวกลับไปคนละหนึ่งแท่งค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนมีน้ำใจให้กับสัตว์โลกต่างๆไม่ว่าจะเป็นแมวมดหมากาไก่ ดีใจมากๆที่ทุกคน เห็นค่าชีวิต ของสัตว์โลกในทุกๆวันนี้ สำหรับใครที่อยากจะร่วมบริจาคให้กับน้องแมวนะคะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับยอดบริจาคจากทุกท่านนะคะ จะนำยอดบริจาคทั้งหมดไปที่วัดเทพลีลาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่อยากร่วมสนับสนุนน้องแมวนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็การตั้งบูธในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ที่จะได้ช่วยเหลือน้องแมวจรจัดนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆนะครับ รู้สึกว่า ดีครับ
ค่ะก็เงินที่บูธพวกเราได้นะคะ จะนำไปบริจาคให้วัดเทพลีลาค่ะ เพื่อช่วยแมวจรจัดค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ ที่ได้มาจัดบูธวัดซับแมว เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสมาจัดบูธบ่อยๆเนาะส่วนของรางวัลปากกาแมวก็คิดว่าจะเอากลับบ้านคนเดียวให้หมดเลยค่ะ วันนี้บูธของเรานะคะ ก็มีเกมมาให้เล่นนะคะ เย้
ค่ะและนี่นะคะจะเป็นเกมของบูธเรานะคะ คือการทายพันธุ์แมวนะคะ ถ้าใครทายถูกนะคะ เราก็จะได้ปากกาแมวสุดเจ๋งนี้ไปเลยนะคะ นี่มีรูปร่างหน้าตาหลากหลายนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ต้องทายให้ถูก
ค่ะ รู้สึกซาบซึ้งใจมากค่ะ ที่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ มีน้ำใจค่ะต่อแมวจรค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจที่ได้มาทำกิจกรรมนี้นะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยไม่ได้เป็นคนรักแมวค่ะ แต่พอได้มาร่วมกิจกรรมนี้ก็รู้สึกทำให้รักแล้วก็เอ็นดูแมวมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่ทางเราแจกนะคะ ก็จะเป็นลายแมวน่ารักน่ารักแล้วก็จะมีหนึ่งลายค่ะที่เป็น secret เลยค่ะ
อ่ะมีใครรู้ไหมว่าแมวตัวนี้พันธุ์อะไร
ไม่ได้รู้
พันท้ายนรสิงห์หรือเปล่า
ไม่ใช่ ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ ที่ได้จัดบูธนี้ขึ้นมา เพราะว่าน้องแมวขาดแคลนอาหารมาก แล้วก็แบบบางตัวก็ผอมสุดๆเลย ก็เลยคิดว่าน้องแมวจะได้กินอิ่มนอนหลับค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบูธแล้วก็ส่วนหนึ่งของเงินบริจาคที่ได้ไปช่วยน้องแมวให้น้องแมวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
รู้รู้รู้วิเชียรมาศ
เฮ้ยคำตอบที่ถูกต้องก็คือ วิเชียร วิเชียรมาศไปเลย
ได้หน้าไหนได้หน้าไหน
ได้ตัวไหนเอ่ย
น่ารักทำหน้านี้
ยังไม่ใช่ secret
อ่ะเรามีใครรู้ไหมว่าแมวตัวเนี้ยพันธุ์อะไร
สกอตติชโฟลด์
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สกอตติชโฟลด์
รับไปเลยปากกาแมว ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความเป็นคนที่เลี้ยงแมวอยู่แล้ว อยากให้น้องแมวทุกตัวได้รับอะไรดีๆนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ เอ่อ เป็นกิจกรรมที่ ดีมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ยเจ๊ secret
secret
secret secret แต
เล่นเกมสนุกกันแล้วอ่ะอย่าลืมมาบริจาคกันด้วยนะ
ก็รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับก็รู้สึกภูมิใจในอีกอย่างก็คือมีคนที่รักแมวในขนาดนี้ครับซึ่งส่วนตัวผมก็เป็นคนที่รักแมวอยู่แล้วก็รู้สึกประทับใจและ
ครับที่มาวันนี้ก็ตื่นเต้นมากไม่คิดว่าคนจะให้ความสนใจกับแมวขนาดนี้นะครับด้วยความที่เป็นแมวจรตัวผมเองก็รู้สึกประทับใจที่มีคนให้ความสนใจมากขนาดนี้เราจะได้นำเงินในส่วนนี้นะครับไปช่วยเหลือน้องแมวต่อครับ
ก็เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเราก็จะนำไปสมทบทุนเพื่อช่วยกับน้องแมวจรจัดที่วัดเทพลีลาไปต่อยอดให้น้องได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ
เย้ ขอบคุณค่ะ
ตื้นตันมากค่ะ ปกติเป็นคนชอบแมวอยู่แล้วด้วย
แมวมีความสุขเราก็มีความสุขค่ะ
น้องดูหิวมาก เห็นแบบนี้แล้วก็สบายใจค่ะ
ส่วนเงินที่ได้จากการบริจาคเนี่ยพวกเราก็นำไปซื้อเป็นอาหารแล้วก็ขนมแมวเลียต่างๆนะคะ มาให้น้องแมวที่นี่กินค่ะ พอทุกตัวเห็นเนี่ยก็มารุมกินขนมแมวเลียกันใหญ่เลยค่ะ
แมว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  โอ้มานี่มา อร่อยไหม เก่งมาก โอ้อร่อยสิท่ากินหมดเลย
เห็นพวกมันกินอิ่มนอนหลับก็ดีใจครับ
ทุกชีวิตมีค่า ดีใจที่ทุกคนเห็นค่าของแมวเหล่านี้ครับ
น่ารักมาก
น้องดูหิวมากเลยอ่ะ
พอได้เห็นแมวมีอาหารกินแบบนี้ก็รู้สึกดีใจมากมากเลยค่ะ
วัดซับแมวสำหรับเรามันไม่ใช่แค่งานหรือว่าโปรเจกต์ค่ะ แต่มันเป็นอะไรที่มากกว่านั้น พวกเราได้ช่วยแมว พวกเราได้ช่วยวัด มันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกเลย ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งจะได้มาทำอะไรแบบเนี้ย ดีใจมากจริงๆค่ะ